ทั่วโลกแซ่ซ้อง คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ ลูกยางสาวไทย ซิวแชมป์เอเชียสมัย สาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อย โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บชัยได้หมดทุกเกมตั้งแต่รอบแรกก่อนกรุยทางเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วปราบทีมชาติจีนเบอร์หนึ่งของเอเชียจากอันดับคะแนนอย่างเป็นทางการของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ไปอย่างสุดระทึก สามถึงสอง เซตคว้าแชมป์สมัยที่สามไปครองได้สำเร็จ วันนี้เรามีส่วนหนึ่งของคอมเมนต์แฟนกีฬาลูกยางต่างประเทศที่มีต่อการคว้าแชมป์เอเชียครั้งนี้จากเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ลองไปดูกันว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรถึงทีมลูกยางสาวไทยกันบ้าง
Wilhelmina Nomoro.
ยินดีด้วยนะทีมชาติไทย
Joel Carmona Guzman.
ยินดีด้วยผมเป็นแฟนตัวยงเลยนะผมชอบสไตล์การเล่นของทีมไทยแฟนคลับจากเม็กซิโก
Hai Nam.
ทีมไทยเบอร์หนึ่งเอเชียเฉยเลย สุดยอด
Priscilla Sullivan Lamasan.
ไทยคู่ควรแชมป์เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแข็งแกร่งจริงๆเล่นด้วยระบบและวินัย
Ed Lim Okan Olanak.
ว้าวยินดีด้วยนะทีมไทยสู้ต่อไปเพื่อตั๋วโอลิมปิกให้ได้นะเชียร์อยู่จากฟิลิปปินส์
T. Kai.
จีนชุดไหนก็ไม่สำคัญนี่คือรายการใหญ่แชมป์คือทีมที่เก่งที่สุดยินดีด้วยกับทีมชาติไทย
Elizabeth Regina Medeiros Kornelewski.
รับชมจากบราซิลทีมไทยเล่นสนุกยินดีด้วยกับแชมป์สมัยที่สาม
Atsagalopa Nairb.
ทีมไทยเก่งมากสมศักดิ์ศักดิ์ศรียินดีด้วยจากฟิลิปปินส์
Prolaso Abdul Kitty.
สาวไทยยอดเยี่ยมมากแชมป์เอเชียครั้งที่สามยิ่งใหญ่จริง
Julia Becker Fifield.
ตัวเล็กกว่าแต่ฝีมือไม่เป็นรองยินดีด้วยทีมไทย
Ronald Doc Pinoinan.
ยินดีด้วยนะทีมไทยราชินีวอลเลย์บอลแห่งเอเชีย
Sangalaon Allen.
เล่นได้ถูกใจจริงๆเล็กกว่าแต่ไม่ใช่ปัญหาไทยสุดยอด
Rex A. Ong.
ชาวฟิลิปปินส์เชียร์ทีมไทยเยอะอย่างฟินเลยแชมป์นี้
Dominator Nino Lemzik Gales.
ชัชชุอร อัชราพรสุดจัดจริงๆแฟนคลับฟิลิปปินส์เชียร์อยู่
Orixoid Joseph Prawn.
อีกหนึ่งแมตช์ในความทรงจำสุดยอดทีมไทย
Jong Henry.
ทีมไทยเก่งมากตัวเล็กพริกขี้หนู
Herbert Lau.
ยินดีด้วยกับทีมไทยแฟนวอลเลย์บอลจีนไม่มีอะไรต้องเสียใจภูมิใจในตัวพวกเธอเราจะกลับมายิ่งใหญ่ในเอเชียนเกมสู้ๆนะ
Rafa Amaryllis.
อีกหนึ่งทีมในดวงใจเลยไทยเล่นดีมากยินดีด้วย
Jesus Miranda.
สาวไทยผงาดขึ้นโพเดียมเก่งมาก
Wanda May Lombardi.
ๆยินดีกับทีมไทยชนะจีนได้ด้วยฟอร์มยอดเยี่ยม